สวัสดีครับทุกคน พบกับลุงเอหรือ Uncle A อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ จะมาคุยกันเรื่อง magazine ของ Glock นะครับ Glock รุ่นนี้เป็น Glock Mariner นะครับ Glock สิบเก้า รบกวนหน่อยนะครับผมวันนี้คุยกันเรื่อง magazine Glock รบกวนเพื่อนสมาชิกชาว Glock นะครับ มีความสงสัยเหมือนผมไหมครับว่า magazine ที่ได้จากโรงงานมาเนี่ย เดิมๆนะครับ ถ้าเป็นตูดเรียบ จะจุกระสุนได้ สิบห้า นัดนะครับ ส่วน magazine ที่มีตูด เสริมแบบเนี้ย อันนี้ก็คือมาจากโรงงานนะครับ หลายท่านนะครับรวมถึงรวมถึงผมด้วยนะครับ ก็เข้าใจว่า magazine แบบบวกเนี่ย จะบวกได้สองนัดนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ก็ได้บวกได้แค่หนึ่งนะครับผม ซึ่งผมก็หาข้อมูลมาแล้วนะครับ บางท่านก็บอกว่า ได้สองนัด บางท่านก็บอกว่าได้หนึ่งนัด ผมก็เลย ลองยัดกระสุน ใส่แม็กดูนะครับ ก็ปรากฏว่า บรรจุได้แค่สิบหกนัดนะครับ คือบวกได้แค่หนึ่งนั่นเอง เรามาดูกันนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นี่แหละครับ สิบหก นะครับผม มีทั้งหมด สิบหก นัด สาม สี่ ห้า ครับ นับที่ชัดอีกครั้งนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ทั้งหมดนี้ สิบหก นะครับผม แล้วก็ ลองมายัดดูนะครับ ผมเคยลองยัดดู สิบเจ็ด นะครับ ยัดยังไงก็ยัดไม่เข้านะครับ นัดที่ สิบเจ็ด ก็สรุปว่าได้ว่าได้แค่ สิบหก นัดนะครับ หรือว่านะครับผม <laughs> หรือว่าแรงของนิ้วนิ้วมือผมเนี่ย ยัดไม่ได้นะครับ ยังไงก็รบกวนพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกชาว Glock นะครับ ตอบคอมเมนต์คุยพูดคุยกับผมได้นะครับผม <laughs> ว่าท่านยัดได้กี่นัดนะครับ ไม่แน่นะครับผม ท่านอาจจะมีแรงนิ้วที่ดีกว่าผม ยัดได้สิบเจ็ดนัดก็ได้นะครับ เรามาดูกันนะครับ สิบสาม นะครับสิบสี่ แน่นแล้วครับผม นัดที่สิบห้า อ่ะนัดที่สิบหก ไม่มีแล้วนะครับ นัดที่สิบหก อ่ะ เรามาดูนัดสิบเจ็ดนะครับเอามาจากแม็กนี้อีกหนึ่งนัด พยายามยัดนะครับ ผมกดโอ้โหเจ็บนิ้วเลย ผมกดยังไงก็กดไม่ได้นะครับผม แรงผมมีแค่นี้หรือเปล่าหรือว่ายัดได้แค่สิบเจ็ดเอ้ยสิบหกนะครับ ก็สรุปว่า แม็กบวกนะครับ ผมยัดได้แค่สิบหก มีท่านใดยัดได้สิบเจ็ดนัดบ้างครับ ยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ เป็นคลิปที่ เน้นสอบถามเพื่อนๆสมาชิกชาวกล็อกนะครับ ยังไงก็ตอบ ผมมาหน่อยนะครับ <laughs> ว่าท่านยัดได้กี่นัดนะครับ และคลิปสำหรับวันนี้นะครับ ก่อนจากลากัน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอขอบคุณครับ